สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอนุวัตจัดให้เปิดตัวรายการใหม่หลังลาออกจากช่องเจ็ดจะว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มอนุวัตเฟื่องทองแดงซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มอนุวัตนั้นได้ออกมาอำลาช่องเจ็ดสีโบกมือลาหลังอยู่มานานสิบห้าปีโดยทางด้านอนุวัตจัดให้ได้โพสต์คลิปโบกมือลาพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าถึงเวลาต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านที่อบอุ่นสิบห้าปีรักนะทุกคนช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณส่วนสาเหตุได้ออกมาเฉลยแล้วว่าที่แท้ย้ายไปหาประสบการณ์ใหม่ที่ช่องวันนั่นเองครับล่าสุดทางด้านอนุวัตจัดให้ได้เปิดตัวรายการใหม่โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปล่าสุดโปรโมทรายการใหม่ของช่องเจ้าตัวทางช่องวันสามสิบเอ็ดพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่ารายงานตัวครับแบ่งใจมาดูที่ช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยนะครับเจอกันวันจันทร์ถึงศุกร์ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ